ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กกิ๊กมีข่าวดีระดับประเทศแต่เช้าเลยนะคะ ที่อยากชวนทุกคนค่ะ มายิ้มอย่างภาคภูมิใจไปด้วยกันค่ะ เพราะล่าสุดค่ะ พระปรางค์วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หนึ่งในสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของไทยเรานะคะ ได้รับการขึ้นบัญชีในรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลก หรือ Tentative List โดย ยูเนสโก แล้วค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ คุณแพทองธารชินวัตรค่ะ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวค่ะว่า โดยคุณแพทองธารนะคะ ได้รับรายงานจากคณะผู้แทนไทย ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่จัดขึ้นที่กรุงปารีสค่ะ และก็ได้แจ้งมาที่คุณแพทองธารนะคะว่า ที่ประชุมได้รับทราบและเห็นชอบให้พระปรางค์วัดอรุณ ขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้น หรือ Tentative List เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นับว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆในการยกระดับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอย่างสมบูรณ์ในอนาคต และตอนนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้กรมศิลปากร จัดทำเอกสารเสนอชื่ออย่างเป็นทางการ พร้อมกับดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูและจัดการพื้นที่ตามมาตรฐานสากล เพื่อให้พร้อมเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปอย่างมั่นใจค่ะ และคุณแพทองธารนะคะยังได้ย้ำอีกค่ะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การดูแลโบราณสถาน แต่มันคือการยืนยันอัตลักษณ์ไทย ว่าเรามีวัฒนธรรมที่งดงามลึกซึ้ง และทรงคุณค่าในสายตาชาวโลกจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นโพสต์จากสื่อโซเชียลมีเดียของคุณแพทองธารชินวัตรค่ะ ที่ได้แชร์มาให้คนไทยได้ร่วมภูมิใจไปด้วยกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ มรดกชิ้นนี้ค่ะไม่ได้เป็นของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะ แต่มันคือของคนไทยทุกคนที่ได้ร่วมเป็นเจ้าของด้วยหัวใจเดียวกันค่ะ ฟังแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยจริงๆว่าไหมคะ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีเรื่องดีๆแบบนี้อยู่เสมอค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะกุ๊กกิ๊กจะมาเล่าอะไรอีก กดติดตามฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันจริงๆค่ะ